โอเค สวัสดีค่ะ พบกับแพรวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แพรวได้เขียนบทความสำคัญเรื่องหนึ่งนะคะ ที่จะมาเล่าให้กับผู้ฟังหรือใครก็ตามที่ได้มาเจอนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้จะมีประโยชน์อย่างมากเลย เพราะว่าเรื่องนี้นะคะที่แพรวจะพูดถึงก็คือเรื่องของเงินนั่นเองค่ะ มาฟังบทความนี้กัน อันนี้เป็นข้อความที่แพรวได้เขียนไว้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 30 ของเดือนมกราคมที่ผ่านมา ตอนนี้ก็ผ่านมาได้สัก 3 วันแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าแพรวเขียนว่าอะไร มาฟังกันค่ะ เงินเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก ที่ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนหรือจบมาจากที่ไหนก็ตาม สุดท้ายจุดหมายปลายทางเหมือนกันก็คือการหาเงิน ส่วนใครจะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคน ต่อจากเรื่องเงินเรื่องที่เกี่ยวข้องก็คือตัวเราค่ะ ตัวเราเป็นทั้งผู้ทำนายอนาคตของตนเอง ว่าจะสุขสบายหรือทำงานจนแก่หรือเปล่า ฉะนั้นเราควรเรียนรู้เรื่องของการเก็บเงินและการลงทุนไว้นั่นเองค่ะ การเรียนรู้ที่จะเก็บเงินแล้วก็สร้างประโยชน์ต่อตนเองนะคะ ไม่ว่าจะตอนเกษียณหรือตอนลงทุนให้ได้กำไรมา โดยให้ความสำคัญของเวลาเป็นอันดับแรก เพราะเวลาเป็นทรัพยากรที่จำกัด เงินก็ไม่สามารถที่จะซื้อกลับมาได้ เราควรลงทุนกับเวลาให้ได้มากที่สุด ไปกับการเรียนรู้นะคะ พัฒนาทักษะของตนเอง เพื่อที่จะได้มีความช่องชำนาญนะคะ มีทักษะและประสบการณ์ในการสร้างเงินนะคะ ให้กับตนเอง จะได้ไม่เสียเวลาในการหาความรู้เพื่อลงทุนสร้างเงินต่อนั่นเอง ในขณะที่ในเหมือนกับว่าเราควรที่จะให้ความสำคัญกับตนเอง แล้วก็ในเรื่องของเวลาในการเรียนรู้นะคะเพิ่มทักษะประสบการณ์นะคะ ให้ตนเองมีความสามารถมีความช่องชำนาญในการลงทุนเพื่อสร้างเงินให้กับตนเอง ตั้งแต่ตอนนี้ ตอนที่เรายังมีโอกาสที่จะเรียนรู้ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาในการสร้างผลประโยชน์ให้กับตนเองในเหมือนกับว่าพูดอีกรอบหนึ่งก็คือ ถ้าสมมติว่าตอนนี้เรายังอายุน้อยอยู่ เราควรเรียนรู้ในเรื่องของการลงทุนนะคะ การเงินนะคะ ว่าเราจะศึกษาลงทุนกับอะไรดี กับคริปโต หรือว่าในเรื่องของทองคำนั่นเอง เพราะถ้าสมมติว่าเราเรียนรู้ตอนนี้เราก็จะรู้ทางว่าเราควรลงทุนกับอะไร หรือว่าเราควรที่จะ สร้างรายได้จากส่วนไหนที่จะสามารถสร้างเงินให้กับเราในขณะที่เราไม่ต้องไปลงแรงในการทำงานเพื่อที่จะได้เงินมาเหมือนกับสิ่งหนึ่งที่ในสังคมออนไลน์เขาเรียกกันก็คือ passive income นั่นเอง คือการให้เงินทำงานให้กับเรา แทนที่เราจะเอาแรงของเราที่มีอยู่รวมถึงเวลาไปสร้างเงินนั่นเอง ถ้าเรามีทักษะนะคะ ความรู้และประสบการณ์ในการหาเงินในด้านนี้ในตอนที่เรายังอายุน้อยอยู่ ก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะสร้างผลงานสร้างเงินให้กับตนเองได้ต่อไปเรื่อยๆ มากกว่าที่เราอายุมากแล้ว แล้วก็ไปเรียนรู้ในการลงทุน เรียนรู้ในการเติมความรู้แล้วค่อยมาลงทุน มันก็จะทำให้เรารู้สึกเสียเวลามากกว่า แล้วก็ในการลงทุนนะคะ เราควรลงทุนสิ่งที่จะให้ประโยชน์สูงสุดกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ ในเรื่องของความรู้นั่นเอง เพราะว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งสำคัญในการทำให้เรามีเงินใช้อย่างเหลือเฟือนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงโดยที่เราไม่ต้องเอาเงินที่เราหามาได้มารักษาตนเองประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือเล่านอกเหนือจากสคริปต์นะ เพราะว่าความคิดกับมือทำงานไม่ประสานกันเท่าไหร่ เพราะว่าความคิดเนี่ยมันจะมีเยอะมากๆ เวลาเขียนออกมาก็เลยเขียนได้น้อย อันนี้คือเขียนอย่างเต็มที่แล้วเขียนได้เยอะนะคะ มาต่อกัน หากเราไม่ได้เกิดในบ้านที่ร่ำรวย แต่หากมีความรู้ในการหาเงินก็สามารถสร้างเงินได้มากมายมหาศาล สุดท้ายนี้ขอให้รักตนเองให้มากๆ เลือกสิ่งที่ดีให้กับตนเอง เราควรลงทุนเกี่ยวกับความรู้แล้วก็ตนเองก่อนนะคะ เรื่องเงินก่อนเป็นลำดับแรก แล้วก็เรื่องอื่นก็จะตามมา จะทำให้ทุกอย่างราบรื่น ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยเงินค่ะ จริงๆนะคะว่าถ้าเราไม่มีเงินเราจะทำอะไรมันก็หยิบจับลำบากนะคะ ถ้าคุณไม่มีใคร support อยู่ข้างหลัง คุณยิ่งจะลำบากมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเราควรให้ความสำคัญกับตนเอง แล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับอนาคต รวมถึงตัวเรา รวมถึงเรื่องเงินด้วยนั่นเอง เราต้องเลือกตนเองเป็นอันดับแรกก่อน ไม่งั้นชีวิตที่เราไม่ได้เลือกก็จะเลือกเราเองนะคะ เราต้องยอมลำบากแล้วก็ยอมสละความสุขส่วนตัวของเรา เพื่อที่จะไปทำงานหนักนะคะ สิ่งที่เราลงมือทำไปนะคะ จะได้ผลตอบแทนมาแทนเรา เหมือนกับว่าถ้าฉันทำสิ่งนี้แล้ว ชีวิตก็จะตอบแทนฉันในสิ่งที่ฉันลงมือทำไปประมาณนี้นะคะ อดเปรี้ยวได้กินหวาน การรอคอยและการอดทนมักมีผลประโยชน์ และสร้างคุณค่าให้เราอย่างดี นอกจากที่เราจะได้ประโยชน์และความสำเร็จแล้ว แม้ว่าสิ่งนี้จะเป็นอย่างไรก็ตาม เราจะได้ประสบการณ์นะคะ สามารถที่จะไปเพิ่มความรู้ ทำให้เรามีทักษะ แล้วก็รู้อะไรหลาย ๆ อย่างมากเพิ่มยิ่งขึ้น อย่าให้เวลาต้องสูญเสียเปล่าในตอนที่เรามีโอกาส อย่ารอให้พร้อมแล้วลงมือทำ เพราะความพร้อมมันไม่ได้มีอยู่จริง สร้างโอกาสให้ตนเองเสมอ โอกาสคืออากาศ คุณสามารถสร้างโอกาสให้กับตนเองได้ทุกเมื่อ อย่ารอให้ใครก็ตามมาหยิบยื่นโอกาสให้คุณนะคะ ถ้าคุณมัวแต่รอให้คนอื่นหยิบยื่นโอกาสให้กับคุณ คุณก็จะมีโอกาสที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆ ได้ค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นสร้างโอกาสให้กับตนเองนั่นเองค่ะ หากคุณเห็นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ไม่ว่าเรื่องของเวลาหรือว่าความยุ่งยากแค่ไหน คุณจะสามารถให้เวลากับสิ่งนี้ได้ เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าคุณให้ความสำคัญกับอะไร สิ่งนั้นจะไม่เป็นปัญหาสำหรับคุณ ไม่ว่าเวลาคุณก็จะสามารถให้กับความสำคัญนี้ได้ ไม่ว่าคุณจะยุ่งแค่ไหน คุณก็สามารถที่จะจัดการหรือว่าให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณให้สิ่งนั้นเป็นเป้าหมายนะคะ อย่าปล่อยเวลาให้สูญเสียไป อย่าปล่อยโอกาสให้หลุดมือไปแล้วมาเสียดายภายหลัง ชีวิตเรานะคะ อยากทำอะไรเราต้องทำไปให้สุดเลย เราไม่ได้ตายจริงๆ ค่ะ เราไม่ได้ตายจริงสักหน่อยนะคะ เราต้องสู้ไปให้สุดเลยนะคะ แม้ว่าเหนื่อยหน่อยแต่ผลลัพธ์ก็จะตอบแทนคุณเอง ต้องสู้นะ เหนื่อยก็ต้องสู้ อย่ายอมแพ้ เพราะว่าชีวิตคุณ คุณจะเอาแค่นี้จริงๆ หรอ ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดหัวใจแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพรวด้วย วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย